สวัสดีครับ วันนี้ หุ้มเบาะวีโก้นะครับ มีคู่หน้านะครับ คู่หน้าแล้วก็เบาะแคป แล้วก็แผงประตู นี่ครับแผงประตู คู่หน้าหุ้มแบบสวมทับเบาะเดิมนะครับ คันนี้เรียก น้ำตาลและ ครีม น้ำตาลอ่อนนะครับ นี่เบาะแคปเบาะแคปเราสามารถเปิดได้นะครับ แยกเป็นสองท่อนเพื่อสะดวกในการเปิดครับ เปิดเอาเครื่องมือก็ง่ายครับนี่ เบาะแคปนั่งสบายนะครับ เบาะแคปราคา ห้าพันสองร้อย บาท คู่หน้า สองพันแปดร้อย บาท ข้างประตูข้างละห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ วีโก้แชมป์ครับผม นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ